โอ้ยเนาะ มันสิหาอยู่หากินพอส่ำนี้บ่ โอ้ อุต๊ะ โอ้ย ปะติโตปะติถังกะละมังหม้อ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย จับผู้ชายมาแก่ถามครับ ถาม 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 ถามคุณว่า ปลาอะไรเอ่ย เกิดมาแล้วแก่เลย ติ๊กต็อก อินสตาแกรม ทวิตเตอร์ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก เฟซบุ๊ก อิหยังล่ะบัดทีนี้ เฉลยแล้วกัน ผมขี้เกียจรอท่านผู้ชมที่รัก เฉลย ณ บัดนี้เป็นต้นไป เฉลยคือปลาดุกครับ ทำไมเหรอ ปลาดุกมันเกิดมาแล้วมันมีหนวด ว้าย ขำไหม ถ้าไม่ขำผมขำเองก็ได้ <laughs> เติด โอเคนะครับ ถ้ามาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอาคือเก่า นี่ครับนะ ถ้าว่าจะอยากได้ปลาดุกก็มาตรงนี้ครับ ถ้าอยากได้ปลาช่อนมีเกล็ดไปเอาที่ทุ่งนานู่น ถ้าอยากได้ปลาช่อนไม่มีเกล็ด มีไข่ด้วย ตัวใหญ่มีไข่ด้วยสองใบ มากับผม <laughs> ปลาช่อนมันจะลงหัวนะครับ มันอดอาหารแล้ว หัวมันจะโตหน่อยนะครับ ปลาของผมนี่เนาะ เฮ้ย ขำๆ ครับ ขำๆ ก่อนนอน สวัสดีพวกมาแก่ เฮ้ย